คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานกับการชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับคุณอิ๋งอิ๋ง สิทธิณีเมื่อครู่นี้คุยกันถึงเรื่องอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไปเราไม่พูดแล้วนะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยแต่เดียนก็คงต้องขอคุยอีกนิดว้ายตายตกใจหันมาดูคุณผู้ชมเจ้าขาอีกหนึ่งคอลเลกชันค่ะบนศีรษะของคุณอิ๋งอิ๋งนะคะเอออันนี้ดูสวยนะปกติแล้วเห็นคนลือกันว่าเธอเป็นเจ้าแม่หมวกมีหมวกทั้งหมดตั้งห้าร้อยกว่าใบเชียวเหรอบ้าหรือเปล่าเยอะขนาดนั้นน่ะ
หมวกแก๊ปเยอะค่ะ หมวกแก๊ป หมวกกอล์ฟ หมวกเล่นกีฬา หมวกสวยงาม มีหลายประเภท
เท่ากับได้ข่าวว่าทำเป็นห้องแล้วก็มีช่องช่องเก็บหมวกเลยเหรอ
โอ้โฮ ตอนนี้มันเยอะจนกระทั่งเรียกว่าไง ใส่แขวนตรงนั้นไม่พอแล้วค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ตกลงปัจจุบันที่ยังเก็บไว้แล้วทิ้งไม่ได้เลยกี่ใบ
ก็ไอ้ตรงที่เป็นหมวกแก๊ปนี่ก็หลายร้อยใบ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไอ้หมวกที่เป็นสวย ๆ งาม ๆ อย่างเงี้ย ก็มีเป็นร้อย ๆ หลาย เป็นร้อยร้อย
โอ้โห
สองร้อย
เหรอคะเพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยแม่จับใส่หมวกใช่ไหม
ค่ะ ตั้งแต่จำความได้รูปที่อเมริกาตอนขวบ สอง ขวบเนี่ยค่ะ ก็แต่งตัวมีหมวกทุกวันแล้วเสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นคอลเลกชันเลยแต่ละซีซัน
เหรอคะ ค่ะเออตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนกำลังจะเข้าสู่เรื่องที่เราจะคุยกันในรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เดียนต้องกราบขอประทานโทษคุณผู้ชมนะคะแล้วบุคคลที่เราเอ่ยถึงนะคะจริงๆเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาจะมาขุดคุยเรื่องราวที่เรากำลังจะคุยนะคะเพราะเรื่องราวของการที่เรามีแฟนหรือว่าเราเคยคบกับเก้งกวางด่างชะนีทอมตุ๊ดอะไรเงี้ยโอ้ยมันเป็นเรื่องไร้สาระมากในสังคมปัจจุบันเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกันเลยแต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอิ๋งอิ๋งนะคะก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่คบกันอยู่ประมาณว่าเป็นคนรู้ใจแล้วก็คบกันมาตั้งนานนานไปไหนมาไหนใครๆก็ก็เม้ามอยกันว่าเป็นแฟนกันในอดีตนะคะและในที่สุดก็มีเรื่องราวที่ต้องทำให้แตกแยกกันโดยที่มีความรู้สึกว่าไปเจอว่าเขาเป็นเป็นเกย์อันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะคุยกันมันอาจจะอยู่ในใจอิ๋งอิ๋งนิดหน่อยไหมวันนี้เราจะได้คุยกันตกลงคบเขานานไหมคะอิ๋งอิ๋งคะ
ค่ะ ช่วงระยะเวลา เจ็ด ปี เจ็ด เดือนที่ผ่านไปตอนช่วงนู้นอะนะคะ อิ๋งว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่า แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเสียเวลากับพี่เขาเลย เพราะว่าพี่เขากับครอบครัวเขาเนี่ยดีกับอิ๋งมากๆ และที่สำคัญก็คือทุกวันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสได้นั่งคุยนั่งเคลียร์กันเนี่ยคงจะได้คุยอะไรที่มันค้างคาใจกันในอีกหลาย
อืม
ๆ เรื่อง เราเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนตาย เป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากกันได้ ถ้าเขาให้โอกาส
ค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันจริง ๆ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะว่าโอกาสวันนั้นจะมาถึงหรือไม่แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะพอได้ยินคำว่าคบกันเจ็ดปีเจ็ดเดือนเดียนขนลุกสู้อาถรรพ์หมายเลขเจ็ดมีจริงด้วยเหรอคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพี่
ว้ายตายเหรอคะ เจ็ดปีว้ายใครที่กำลังรักกันเจ็ดปีแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันต้องระวังนะคะเดียนว่าต้องรีบจัดการให้มันเสร็จเสร็จกันไปซะนะคะ ใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวผ่านเจ็ดปีแล้วมันไม่รอดมันมีการเปลี่ยนแปลงกันระหว่างที่คบกัน อิ๋งอิ๋งเธอดูไม่ออกเลยเหรอว่าเขาเออ ไม่ได้ชอบผู้หญิงอ่ะ
อิงว่าพี่เขาพยายามพยายามปรับตัวให้เข้ากับอิงได้ในหลาย ๆ เรื่อง หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เขาแสดงออกเนี่ย อิงว่าเขารักอิงนะ อิงว่าเขารักอิง
อืม
แล้วก็จริงใจกับอิงด้วย
อืม
แต่ว่าเขาคงปฏิเสธอะไรอีกหลาย ๆ เรื่องที่คิดว่าอิงคงจะรับในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้มั้ง
อืม
คือเขาไม่ถามไม่อะไรเลย ถ้าเขาถามเขาพูด เราก็จะตอบ เขาอาจจะคิดว่าเราไม่ใช่ในสิ่งที่เขาอยากจะรับเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่า
อิงอิงแสดงออกหรือเปล่าถึงอาการต่อต้านในระหว่างที่คบกับเขาอิงอาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันหมั่นไส้จังเลยอีพวกเกย์พวกกระเทยพวกนี้จะเกลียดเกลียดอะไรเงี้ยเธอพูดหรือเปล่ามันเลยทำให้เขามีความรู้สึกเขาเลยไม่ค่อยกล้าบอกเธอหรือเปล่าว่าบุคลิกของเขาก็โน้มน้าวไปแล้วหรืออะไร
อะไม่ไม่ อืม เลขาอิงน้องหลงเองก็เป็นอ่าช่างแต่งหน้าอิงเองก็เป็นโปรดิวเซอร์อิงเองก็เป็นคนรอบตัวอิงเป็นหมดน่ะแล้วอิงจะไปเกลียดทำไม
แล้วทำเขากลัวอิงอิงหรือเปล่าที่จะพูดความจริง
อิงว่าเขาคงคิดว่าช่วงนั้นสมัยก่อนเนี่ยมันเรื่องพวกนี้ยังไม่ใช่เรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่พิเศษมั้งคะเขาคงคิดว่าอิงอาจจะรับไม่ได้แต่แต่ถ้าเขาไม่เปิดใจสักนิดนึงชีวิตอาจจะแบบเปลี่ยนไปกว่าวันนี้ก็ได้
อิงอิงคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความรู้สึกนะคะว่าไอ้การที่เขาพยายามทำตัวเป็นแมนกับเราแล้วก็พยายามดูแลเรานั้นมันไม่ได้แสดงให้อิงอิงคิดเหรอว่ายังไงก็ตามเขาก็พยายามแล้วที่จะทำดีกับเราแล้วก็อยากจะมีเราเป็นคู่ชีวิต
เขาดีกับอิงเสมอค่ะทุกวันนี้อิงก็ยังคิดว่าเขาดีกับอิงแล้วก็ถ้าเขาเปิดใจสักนิดนึงแล้วไม่ปฏิเสธอิงวันนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้
อืม แต่บางทีนะอิงอิงเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดในฐานะที่แบบตัวเองนั่งอยู่ตรงนี้นะถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวเราเป็นแมนแต่มีใครมาบอกว่ามึงอ่ะเป็นกระเทยมึงอ่ะเป็นตุ๊ดแน่ๆเลยมึงอย่างนั้นอย่างนี้ใครจะว่ายังไงทั้งเมืองขอโทษนะคะเดียนไม่สนเพราะมันไม่ได้ทำให้เดียนมีกินหรือไม่มีกินแต่กับคนที่เรารักที่สุดแล้วเราสมมติว่าเรามีเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วเราเคยมีความสุขทางเพศด้วยกันในฉันฉันผู้ชายกับผู้หญิงและถูกผู้หญิงคนนั้นที่เพิ่งนอนกับเราเสร็จมาบอกว่ามึงเป็นเกย์ป่ะอ่ะมันมันเฮิร์ตมากนะคะอิงเองอ๋อมันอาจจะรับไม่ได้หรือเปล่าตรงนั้นน่ะอิงอิงเคยว่าเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อืมอิงไม่เคยว่าเขาเลยค่ะ
แล้วอิงอิงมารู้ได้ยังไงคะว่าเขาเป็นตอนไหน
วันสุดท้ายที่อิงเจอพี่เขาเนี่ยพี่เขามาถ่ายรายการเอ่อตอนนั้นชื่อรายการอะไรนะท่องโลกกว้างคือเขาเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เขาก็เจอกับทีมงานแล้วเขาก็ใส่เสื้อที่อิงซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดมาอิงแค่พูดประโยคเดียวเองว่าโอเคพี่คงรักอิงอยู่ใช่ไหมถึงแบบใส่เสื้อตัวที่อิงซื้อให้วันเกิดแค่นั้นนะคะพี่เขาก็โกรธมากกรี๊ดจนแต๋วแตกแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าในวัดเลยอะค่ะเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดขึ้นมาเลยเหมือนกับ
อืม คิดยังไงแล้วพูดว่าไง
ก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเหมือนกับเอาพระไปคล้องคอ๊
กรี ดอย่างนี้เหรอเต้นอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะแล้วฉีกเสื้อฉีกผ้า
เมาหรือเปล่าหรือกำลังอินกับละครอะไรอยู่หรือเปล่ามันไม่น่าหลุดขนาดนั้นกลางวัดหรือเปล่าล่ะ
อืม ก็คิดไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าอะไรไปสิงดลใจให้เขาทำแบบนั้นเนาะเสียกิริยาที่อิงเคยมองภาพเขา เปลี่ยนไปเลยค่ะ ภาพไม่เคยเห็นภาพเนี้ย <chuckles>
เองอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะไปมีคนอื่นอยู่อันนี้อันนี้นี่คิดเองนะในอีกหนึ่งมุมมองเขาอาจจะคบกับอิ๋งอิ๋งแล้วก็อยู่กับอิ๋งอิ๋งมาแล้วพักหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าอาจจะมีการแต่งงานกับเธอแต่บังเอิญเขาอาจจะแอบซ่อนผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรไหมแต่เขารู้ว่ายังไงก็ตามคงเลิกกับอิ๋งอิ๋งไม่ได้เพราะอิ๋งอิ๋งไม่ยอมทิ้งเขาแน่ถ้าเขาแต๋วแตกซะอิ๋งก็ต้องไม่เอาเขาเขาก็เลยแกล้งเล่นบทนี้ให้เธอไม่ชอบหรือเปล่าอ่า
ค่ะ อืม
เพราะมีผู้ชายบางคนไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ที่พ่อแม่จัดให้ก็ดัดจริตทาเล็บมานั่งคุยกับผู้หญิงอีผู้หญิงไปเลย
<chuckles>
ก็มี
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขานะคะ ถ้าคิดแบบนั้น เพราะว่าเรามีแต่ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจให้ แล้วก็คิดแต่ในสิ่งที่ดีให้กับเขา กับคนรอบข้างเขา กับครอบครัวเขาตลอด ถ้าเขาทำได้ถึงขนาดนั้นเนี่ย อิ๋งว่าไม่น่าใช่อะอาจารย์พี่พี่พี่เขาไม่ใช่คนอย่างนั้นน่ะค่ะ
ไม่น่าใช่
พี่เขาเป็นคนดีนะคะ
อืม
ถึงวันนี้ ถึงทุกวันนี้อิ๋งก็ยังคิดว่าพี่เขาเป็นคนดีอยู่เลย
เหรอคะแล้ววันนั้นที่เขาฉีกเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วอิงทำยังไงล่ะ
อิ๋งรับกับอาการเขาไม่ได้ แล้วก็เสียใจที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะว่าเราวางแผนว่าจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างการ์ดก็เสร็จ พ่อก็บอก เออ โอเค เดือนพฤศจิกานะ อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะฤกษ์ดีแต่งงานกันได้ พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนั้น อิ๋งก็รับไม่ได้อะ ตอนนั้นขาดสติจริง ๆ ยอมรับว่าขาดสติ ไม่คิดว่าจะทำตัวเองทำได้ด้วยนะ <chuckles> วิ่งไปหน้าวัดพุ่งใส่รถสิบล้อ
อิงอิงอ่ะหนูเสียใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อา จริง จริง ๆ ถ้าไม่ได้คนขับรถลากออกมาเนี่ย ก็คงไม่มีอิ๋งวันนี้
เหตุมันเกิดขึ้นที่วัด
มันเร็วมาก มันเร็วมาก เหตุการณ์มันเร็วมากค่ะ
แวบแวบแวบกี่ไม่กี่วินาทีเลย
ไม่กี่วิคือพออิ๋งมองหน้าเขาแล้วคิดว่า หันไปมองหน้าพี่เขาแล้วคิดว่าเขาจะมามองอิ๋งดูไหม เขาก็จ้องมองอิ๋งตลอดน่ะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ละสายตา อิ๋งก็เลยตัดสินใจวิ่งจากเขาตรงนั้นเนี่ย ออกหน้าวัดไปใส่รถสิบล้อเลย ทุกวันนี้แผลเป็นที่ขาที่หัวเข่า เป็นรอยแผลเป็นอยู่เนี่ย มันก้มลงไปมองทีไรก็นึกถึงทุกครั้งว่า เฮ้ย เราทำแบบนี้ได้ยังไง วิ่งใส่รถสิบล้อหน้าวัดได้ยังไง หน้าวัดนวลจันทร์น่ะค่ะ
เสียใจไหมกับการตัดสินใจตอนนั้น
เสียใจมาก เพราะว่ากลับมาถึงบ้าน
แล้วถ้าเกิดเราตายไปล่ะ
ก็คงไม่รู้หรอกว่าความรักของพ่อกับแม่ที่มีให้เราวันเนี้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน วันนั้นอิ๋งกลับเข้าไปถึงบ้านเนี่ย คือสภาพก็แย่อยู่แล้ว พ่อกับแม่ไม่ได้เอ็ดไม่ได้ว่าอิ๋งเลยสักคำเดียว แต่พ่อกับแม่นั่งร้องไห้ พี่คิดดูสิหัวอกพ่อแม่เราแบบเสียใจมาหนักๆ พ่อไม่ถามแม่ไม่ถามเลยว่าลูกเป็นอะไร แต่พ่อกับแม่กลับนั่งร้องไห้ซะเองอะ
ใช่สิเขาต้องเสียใจแทนลูกว่าทำไมลูกที่เราเลี้ยงมาเรารักมาต้องมาสะเทือนใจกับเรื่องอื่นถึงขนาดนี้ทั้งๆที่มันไม่ได้เกิดจากพ่อกับแม่
บาปมาก
ถ้าหนูเกิดจากพ่อกับแม่แล้วหนูทำตัวแบบนั้นเออมันไปอย่างหนึ่ง
มันเป็นบาปมาก เป็นบาปที่อยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะทำพิธีเหมือนกับว่า เหมือนกับที่พระท่านแนะนำนะคะว่า เอาน้ำเนี่ยไปขอขมาพ่อแม่รดน้ำรดเท้าให้พ่อกับแม่เอ่ยวาจาว่าอโหสิกรรมให้แล้วอะ แต่ใจเรา
แล้วก็เอาน้ำที่ล้างเท้า
มาลด มาลดหัวตัวเอง
มาลดหัวตัวเอง
ค่ะ ก็จิตใจก็ยังแบบ มันยังจำเหตุการณ์นั้นได้อยู่เลยอะค่ะ
อิ๋งอิ๋งคะเราก็คงต้องลืมไปอะนะคะเราก็คงจะยังคงฝังมันไว้ในในหลืบสมองของเราแล้วเราปลดมันออกไปจากชีวิตเราเราคงไม่ทำหรอกอาจารย์ถามนิดนึงในเวลาที่หนูเสียใจมากแล้วหนูวิ่งออกไปเพราะหนูทนภาพที่เห็นอากัปกิริยาเขาไม่ได้ เขาทำยังไงคะเขาวิ่งมาช่วยหนูไหม
เขาด่าอิ๋งซ้ำเลยค่ะ ว่าอิ๋งมีสติหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ถ้าเป็นอาจารย์นะฉันไม่ได้เข้าข้างพี่เขานะเดี๋ยวจะหาว่าเดียนพวกเดียวกันคุณจะมาคิดแบบนั้นเดียนจะเสียใจนะคะแต่เดียนกลับคิดว่า ถ้าเป็นฉันฉันก็คงต้องไปจากเธอ เพราะความรักของเธอรุนแรง เวลาเธอไม่พอใจหรือเวลาเธอเสียใจเธอถึงขั้นโดดให้สิบล้อทับแล้วถ้าวันนั้นเธอตายไปนอกจากพ่อแม่ที่เธอคิดว่าเขาต้องเสียใจ ผู้ชายคนนั้นเขาจะต้องถูกตราหน้าไหมว่าทำให้อิ๋งอิ๋งตาย
ขอบคุณค่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเราเวลาเราจะมองอะไรเราจะ judge อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องมองทุกอย่างให้มันเป็นวงกลมมาอิ๋งอิ๋ง <laughs> คือจริงค่ะหนูเป็นผู้หญิงหนูเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่แบบว่าหนูรักเขาหนูมีความหวังมันไม่ผิดค่ะมันเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่ดูดูดีและ perfect ในช่วงนั้นแต่มันมาคลิกตรงเท่านั้นว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นกับเรา
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติวันนี้นะคะหนูนั่งอยู่ตรงนี้ อืม แล้วพี่เขานั่งดูรายการอยู่
อิ๋งก็อยากจะบอกเขาอะค่ะว่า อิ๋งเป็นเพื่อนที่ดีได้เสมอ แล้วก็จะเป็นเพื่อนตายกับเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาด้วย จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ตลอดไป
นั่นคือสิ่งที่อิ๋งอิ๋งคิดนะคะแล้วอิ๋งอิ๋งก็พูดในวันนี้อาจารย์ก็ถือว่า ถ้าจะเรียกว่าเป็นการอโหสิกรรมและไม่อยากมีอะไรอยู่ในใจเพราะวันเวลามันผ่านไปเยอะแยะแล้วนะคุณผู้ชมว่าไหมคะแต่สิ่งที่พูดออกไปนั้นกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยอิ๋งอิ๋งหนูเคยเขียนหนังสือหนูเคยทำอะไรต่อมิไรอิ๋งอิ๋งคิดไหมว่าหนังสือที่เขียนมันเหมือนการประจานเขามันเหมือนไปทำให้เขายิ่งเหมือนถูกจมธรณีสังคมต้องยิ่งตราหน้ากับความเป็นเกย์ที่เขาไม่อยากเปิดเผยมันมันดูเยอะไปไหมกับสิ่งที่อิ๋งทำล่ะ
อิ๋งรู้สึกผิดนะ อิ๋งรู้สึกผิดจริงๆ แล้วก็ถ้าอิ๋งย้อนเวลาได้ อิ๋งจะไม่เขียนหนังสือเล่มนี้ อิ๋งพูดตรงๆ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือพออิ๋งเย็นลงแล้ว อิ๋งโตขึ้นมากแล้วเนี่ย อิ๋งรู้สึกว่าสิ่งที่อิ๋งทำวันนั้นเนี่ย อิ๋งทำร้ายพี่เอมากไป ทำร้ายจิตใจเขาเกินไป
อืม
อิ๋งอยากจะขอโทษ อยากมีโอกาสแก้ตัว ไม่ได้หมายความว่าจะขอไปเป็นแฟนพี่เอนะคะ แต่ว่าขอเป็นเพื่อนที่ดี
อืม
เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายด้วยความจริงใจ และขอชดเชยหลายๆอย่างที่อิ๋งทำไม่ดีกับพี่เอ๊ะ
อื อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่านี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะ เพราะว่าคนเราบางคนเนี่ยคิดไม่ได้ว่าตัวเองถูกหรือตัวเองผิดจนลมหายใจสุดท้ายและปิดเปลือกตาจากโลกนี้ไปยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำผิด แต่สำหรับอิ๋งอิ๋งน้องสาวของเทียนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คิดเองสรุปตัวเองแล้วก็คิดไปเลยว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมา แล้ววันเวลาผ่านไปปัญหาต่างๆที่มันตึงและแก้ไม่ได้ ทุกคนต้องยอมรับแล้วนะครับ หลังจากชมรายการของเราแล้วก็คุยกับอิ๋งอิ๋งวันนี้ว่าปัญหาบนโลกใบนี้เกิดขึ้นจากมนุษย์ แล้วก็สามารถเคลียร์ได้เมื่อวันเวลามันผ่านไปจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้น้องอิ๋งอิ๋งมีความรู้สึกว่าอยากเจอกับพี่ ถ้าหากพี่เขาชมรายการอยู่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจว่าเราเคยเจอกัน วันเวลาที่เหลืออยู่มันมีมูลค่ามากดีกว่ามานั่งยิ้มหรือซื้อขนมมาวาง ตอนที่อยู่ในโลงศพแล้วอันนั้นไม่มีความหมาย ตอนนี้ยังมีลมหายใจ
ใช่ค่ะ
นัดกินข้าวกันดีไหม เดี๋ยวอาจารย์ยิ่ง่ศักดิ์ไปกินด้วยดีไหมคะ
ใช <chuckles> ดีค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด